สวัสดีครับเพื่อนรักนักดนตรีทุกท่านนะครับผมปืน กิตติพันธุ์นะครับคลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องวิธีเริ่มต้นการแต่งเพลงนะครับ หลักในการแต่งเพลงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี3วิธีนะครับหลักๆเลยก็คือ 1. แต่งเนื้อพร้อมทำนองออกมาเลยนะครับ 2. เขียนเนื้อแล้วก็มาใส่ทำนองที่หลังนะครับแล้วก็3ก็คือ แต่งทำนองขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยใส่เนื้อนะครับ สองวิธีนี้ผมจะใช้อยู่นะครับก็คือแต่งเนื้อพร้อมทำนองนะครับเหมือนกับพี่เสกโลโซนั่นเองนะครับแรกๆเนี่ยผมจะเขียนเนื้อพร้อมทำนองมาก่อนนะครับ พอเขียนไปหลายเพลงเข้าเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า เขียนแล้วก็จะทำนองเดิมอีกแล้วเขียนแล้วก็จะทำนองไปอย่างเดิมอีกแล้วเพราะว่ามันมีความคุ้นชินกับ เมโลดี้ที่อยู่ในหัวเรานะครับที่อยู่ในหัวเราเนี่ย ก็เลย ใช้วิธีที่2เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีที่2ก็คือการเขียนก่อนเขียนเนื้อเพลงก่อนนะครับแล้วค่อยมาใส่ทำนองที่หลังนะครับเราจะได้ กำหนดทำนองใหม่ๆได้นะครับ โอเค ในวิธีของผมนี่ผมจะทำอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือ ผมจะคิดประโยคนึงขึ้นมาก่อน ยกตัวอย่างเช่นเพลงของผมนะครับ เพลงเป็นควายไม่รู้ตัวนะครับลองฟังในช่องของผมดูนะครับชื่อเพลงว่าเป็นควายไม่รู้ตัวนะครับก่อนอื่นเลยผมก็กำหนดว่าผมจะเขียนเป็นควายไม่รู้ตัวเนี่ยเป็นแนว สตริง อกหัก แฟนมีคนใหม่มาบอกเลิกผมโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับมันก็เลยมีคำว่าเป็นควายไม่รู้ตัวขึ้นมา ผมชอบวรรคนี้เสร็จแล้วผมจดไว้ผมก็จะมาขยายคำนะครับมาขยายคำนี้ว่า เราจะพูดในเพลงนี้อย่างไรได้บ้างนะครับ ผมกำหนดว่าผมจะเขียน A1 ก่อน A1 A2 ท่อนบิดแล้วก็มาฮุกแล้วก็จบเลยนะครับ ผมกำหนดแบบนี้ก่อนนะครับท่อน A เนี่ยผมก็จินตนาการเลยว่าผมจะพูดเรื่องอะไรก่อนดีนะครับกับไอ้คำว่าประโยคที่ว่าเป็นควายไม่รู้ตัวเนี่ย ผมก็จะนึกคำว่า ตั้งแต่ตอนไหน ที่เธอกับเขารักกันไปแอบคบกันคุยกันตอนไหนช่วยบอกให้รู้ทีทำอย่างนี้ได้ยังไงก็รู้กับใจว่าเธอยังเป็นแฟนฉัน นะก็เหมือนกับว่า มึงยังเป็นแฟนกูอยู่เลยเนี่ยมึงไปคุยกันตอนไหนวะ แบบนั้นนะครับ ผมจะเขียนนี้กันมาก่อน ได้ท่อน A แล้วพอท่อน2เนี่ยผมก็จะบอกว่า ผมจะเขียนยังไงดีผมจะเล่ายังไงดีก็คือ ผมจะขยายคำว่า รู้หรือเปล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยระแวงเลยเราไว้ใจตลอดเลยอ่ะ ผมก็เลยคิดท่อนนี้ขึ้นมาเป็นไม่เคยระแวง เพราะรักเลยไม่ระวังนะคำว่าระแวงระวังมาล้อกันมันดูแบบเท่ดีนะครับ กับถูกหักหลังเธอพังใจฉันเนี่ยเธอพังใจฉัน มันก็จะมีการสัมผัสนอกสัมผัสในในท่อนที่แล้วนะครับ เธอบอกว่ารักเขาและให้เราจบกัน นี่หรือรางวัลจากคนที่ฉันไว้ใจ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย พอได้ท่อน A2 ปุ๊บผมก็จะคิดท่อนบิดก่อนที่จะมา ฮุกเนี่ยผมก็ ใช้คำถามว่าถามเธอจริงๆ ก่อนที่เธอจะทิ้งฉันไปเนี่ยเอาเวลาไหน ไปนอนคุยกันตอนแรกคำว่านอนคุยกันมันยังไม่ได้ออกมาจากอย่างนี้นะ เอาเวลาไหนเธอไปคบกันนะผมก็เหมือนกับเอ๊ะเรา มันไม่จึกอะมันไม่เรียกว่าอะไร มันไม่โดนใจอะ ในเมื่อเธอไปแล้วไปในเมื่อเธอนอกใจเนี่ยมันต้อง ไปนอนด้วยกันน่ะก็เลยคำว่าไปนอนคุยกันตอนไหน แล้วก็พอฮุกปุ๊บเนี่ยผมก็จะใช้คำว่าไปแอบรักกันตอนไหนไปคุยไปเอาใจกันตอนไหน ทำได้ยังไงโคตรเจ็บใจเลยว่าฉันนะครับโคตรเจ็บใจเลยว่าฉันเนี่ยมันเป็นคำเหมือนกับคำที่มัน พูดออกมามันเป็นคำ มันไม่ใช่ภาษาเขียนมันเป็นภาษาพูดออกมาเลยนะครับถ้าเราจะใช้คำว่า มันเจ็บจังมันเจ็บใจจังเลยนะมันก็ดูมันไม่จริงใจอ่ะมันเหมือนไม่รู้สึกอ่ะมันก็ต้องใช้คำว่าโคตรเจ็บใจเลยว่ะเงี้ยนะครับ แล้วก็ เธอแอบปันใจให้เขาทั้งที่เราเป็นแฟนกัน เธอทำให้ฉันเป็นควายโดยไม่รู้ตัวนะครับผมก็จะใช้คำว่าเป็นควายโดยไม่รู้ตัวนั้นสรุปจบนั่นเองนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ผมเขียนนะครับก็คืออยากให้เพื่อนๆนะ คนที่เริ่มเขียนเนี่ย คิดคอนเซ็ปต์ขึ้นมาก่อนใช้คำอะไรก็ได้หาคำคมดีๆนะครับ ตั้งมาไว้ก่อนตั้งธงไว้ก่อนเลยเขียนประโยคไว้ก่อน แล้วค่อยมาขยายประโยคนั้นโดยการที่เราจินตนาการเลยครับ จินตนาการได้เยอะนะครับ ในแบบของผมนะ จินตนาการนะครับ ไว้เยอะๆแล้วก็เขียนออกมา เป็นคำพูดก่อนนะครับแล้วค่อยมาใส่ทำนองที่หลัง ผมจะยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆก็คือว่า เพื่อนๆลองนึก อะไรก็ได้เช่น เราจะแต่งเพลงอะไรดีผมยกตัวอย่างเช่น เราจะแต่งเพลงมะละกอ นะครับเพลงมะละกอ เราจะขยายคำว่ามะละกออย่างไงนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะมะละกอเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง มะละกอเอาไปตำส้มตำได้ มะละกอเอาไปแกงส้ม เราก็อาจจะเหมือนเราเขียน A มะละกอเอาไปทำส้มตำ A2 มะละกอไปทำแกงส้ม ท่อนฮุก มะละกอเนี่ยเวลาสุกแล้วมันอร่อยอร่อยนะอะไรก็ได้นะครับ พอสรุปจบแล้วเนี่ยก็ ประมาณว่ามะละกอเนี่ยมันมีประโยชน์มากมายเลยนะ อันนี้ผมสมมุติเฉยๆนะสมมุติตัวอย่างขึ้นมาเฉยเพื่อนๆจะได้เห็นว่า เราจะได้แต่งเพลงอยู่ในกรอบนั้นนะครับนะ พอถ้าเรากำหนดชื่อเพลงขึ้นมาหรือประโยคอะไรขึ้นมาเนี่ย เราจะได้ไม่เขียนสเปะสปะแล้วก็เขียนแบบเหมือนจะไม่จบเพลงอ่ะ ผมเองใหม่ๆเนี่ยผมเขียนเพลงปุ๊บขึ้นมาปุ๊บพอท่อนกลางได้ท่อนนี้ได้ปุ๊บสรุปจบไม่ได้เพราะว่า เราคิดว่าจินตนาการไม่มากพอนั่นเองนะครับเราต้องนึกเยอะๆคิด เห็นภาพเยอะๆนะครับอันนี้ก็คือวิธีของผมนะครับ ก็อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝาก ฟังเพลงที่ผมเขียนด้วยในช่องของตัวเองก็คือมีเพลงเป็นควายไม่รู้ตัว อย่าฆ่ากลางคืนคำสัญญาต่อหน้ารูปพ่อ แล้วก็ใครรักก่อนเท่ากับแพ้นะครับผมมีเขียนหลายเพลงเลยนะครับก็ไปดูในช่องของผมดูนะครับแล้วก็ผมก็เขียนในเพลงของตัวให้ตัวเอง เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับตอนนั้นผมอยู่ค่ายมานา มิวสิกในเครือของท็อปไลน์นะครับหลายปีแล้วลองไปฟังดูนะครับชื่อเพลงว่า ง่ายไปหรือเปล่าแล้วก็ใจเธอหมดรัก แต่ฉันรักเธอหมดใจนะครับตอนนั้นผมใช้ชื่อโลมกิติพันธ์นะครับก็จะมีเขียนเพลงให้ศิลปินอื่นด้วยก็มีวง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวงบรรเจิดหรือเปล่านะครับลองฟัง ชื่อเพลงว่าช่างหัวมันนะครับ ก็จะมีวิธีเขียนเพลงแบบนี้ ใน part ที่2นะครับโดย ผมได้ไปเรียนกับอาจารย์ชวันวิทย์ยิ่งยศเตนีนะครับ อาจารย์ที่แต่งเพลงหลายๆเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงคนตอบบอยู่ เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง ทิ่มอ้ายไว้ตรงนี้ล่ะ อีกหลายๆเพลงนะครับกับอาจารย์หนุ่มชวันวิทย์ยิ่งยศเตนีใน part 2ผมจะ นำวิธีที่ผมไปเรียนกับอาจารย์มาเล่าสู่มาแนะนำกันนะครับให้ฟังนะครับ part แรกนี้ประมาณนี้นะครับนี่ในส่วนของประสบการณ์ของผมวิธีการของผมที่เขียนมานะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ